ชมครับยกที่สองครับ 10,000 เพชรตั้งใจ บาสทุ่งเขาหลวงเนี่ย สองพยัคฆ์ ศิษย์อ๊อดพิบูลน้ำเงิน
เอา10,000ครับเกมยก2จบแบบไหนครับคู่นี้ เป็นเกมสั้นหรือเกมยาวครับนี่เดิน จ่อล่างไปครับเพชรตั้งใจ ไล่แขน ดูว่าทำได้ไหมโอ้แข็งแรงด้วยกันทั้งคู่ครับต้องแยกครับ จารย์ธีรวุฒิกาแดงครับผู้ชี้ขาด นี่หวนพับนอกไปอีกครับนี่ขวาบนเอาโดน
คู่นี้รุ่น
คืนทันควันครับ
29 กิโลครับ
นี่ทีมงานบอกว่าเดิน นี่มา 1-2ครับเพชรตั้งใจ สองพยัคฆ์พยายามคล้อง แทงซ้ายเอาเด้งซ้ายคืน ยืนกันไม่ห่างเอาซ้ายมา วงในครับสองพยัคฆ์ ช่วงนี้ก็ฟอร์มสดครับสองพยัคฆ์ ศิษย์อ๊อดพิบูลครับ หมัด 1-2 ทีบไม่แข้งมา
มาครับยกสอง
ไม่กล่าวคืนเหมือนกันครับ นี่ของแล้วก็ขวาง
10,000 10,000ไปกลับ
แข็งแรงด้วยกันทั้งคู่ครับหมดยก2ครับ
โอ้ พอ10,000คู่นี้ แดง เพชรตั้งใจน้ำเงินสองพยัคฆ์ครับ ยกสาม
ลุ้นกันต่อยก3ครึ่งทางครับ ต้อนรับพี่แดงผือใหญ่ครับชนะศึกผมพัน นำข่าวดี22กรกฎาคมเดี๋ยวแจ้งให้ทราบ บนเวทีกำลังมันครับ ชิง 10,000 ครับ นี่มวยแม่สุดยอดไอเอสด้วยกันทั้งคู่ครับ
โอ้ไม่ธรรมดาครับ นี่เพชรตั้งใจบาสทุ่งเขาหลวงครับแดง น้ำเงินสองพยัคฆ์ศิษย์อ๊อดพิบูลยกสามครับไปกับ10,000
โอ้แม่ เอา แม่ชี้กันไปกันมาครับ เอ้ยมัดสองพยัคฆ์ของยัดขวา แข้งขวาไป
ยกสามครับ
เพชรตั้งใจชนเด้งซ้ายเอาขวามาคืน พยายามจะหักไม่ลงครับอ้าวแยก
เพชรตั้งใจสองพยัคฆ์ ทีม
วัดกันที่เกมเขา
ใหญ่ทั้งคู่ครับวันนี้
สองพยัคฆ์เดินครับไม่ขวาล่างไม่โดนเอาโดนขวาครับ เพชรตั้งใจแม่เกมนี้นี่มืดไม่ได้ครับนี่เด้งซ้ายไป หมดยกสามนะครับ
สามยกผ่านไปนะ
ก็ไปชมสิงห์ดำศิษย์นายกอนงชิง200,000กับไก่ชนศิษย์พอรอเอา ยกที่สี่ยกสำคัญครับ คู่ต่อไปนี่เป็นคู่พิธีการนะครับแล้วก็ หนึ่งใน คู่10เซียนครับคู่แรก
เอายกที่สี่ครับ เพชรตั้งใจสองพยัคฆ์ ยกที่สี่ หนึ่งหมื่นครับ นี่ หมดคู่ก่อนคู่พิธีการ พักก่อนครับ เอายกสุดท้ายครับยกสุดท้าย เพชรตั้งใจแดงค่ะสองพยัคฆ์น้ำเงินยกสุดท้าย ยกสุดท้ายยกสุดท้าย เพชรตั้งใจวัดทุ่งเขาหลวงครับแดง สองพยัคฆ์ศิษย์อ๊อดพิบูลน้ำเงิน อีกเวลาที่เหลือ
ต่างคนต่างมั่นใจครับ เสียโตการันตีนายกล้านศรีสะเกษ เอา บรรดา10 เซียนด้วย คู่ต่อไปนี่ก็คู่แรกของการถ่ายทอด ทางมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับ
13 คู่นะคะในการถ่ายทอดนะคะตามที่เราลำดับไป แต่ผลอย่างเป็นทางการครับ อาจารย์ธีรวุฒิกาแดง มาที่ธวัชชัยนามพรหมค่ะ ไปที่ทวีชัยวากองเม สิบเอกชนากร ชูมือครับ
โอ
แดงค่ะ
้ ดีใจกับผู้ชนะให้กำลังใจผู้แพ้เหมือนเดิม
เบตั้งใจครับให้กำลังใจกับสองพยัคฆ์ด้วยค่ะ
ผู้พิธีการแล้วเชิญน้องจอยบนเวทีประลัมพิธีเลยครับ
ค่ะเชิญค่ะ